อย่ามา อย่ามา
สวัสดีครับ เรือเข้า อวนเข้าเรืออีกแล้ว พี่น้องเอ้ย มวนเมียนหมดแล้วนู่น พันรอบเรือหมดแล้ว นัวเนีย นัวเนียหมดแล้วนู่น <laughs> เอ้ย ที่พี่น้องเงินกองตรงๆ หมดแล้ว <laughs> หลังเช้าก็อยู่ ดู มวนเมียน มวนเมียน นัวเนียน นัวงางงากหมดแล้ว นี่แหละ ในทะเลพี่น้องเอ้ย กำลังชักลากกันอยู่นี่ เรากำลังลากกันอยู่ เรากำลังชักกันอยู่ ลากกันอยู่ <laughs> นี่เอาแล้ว อวนพันเรือ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ลำบาก เมียนหมดแล้วเนอะ
ว่าอันเปิดเจียกเกือบนึง
อวนพันเรือรอบเรือหมดแล้ว พันเข้าไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละ กำลังเอากันอยู่ มันพันนัวเนีย นัวเนีย นัวเนีย นี่แหละ ในทะเล ทะเลพี่น้องเอ้ย ทะเล ทะเลของเรา เวลามาเยี่ยม <laughs> โอ้ ผู้พันเรือมาแล้ว พันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย พันหมดแล้วเนอะ กำลังเอากันอยู่เนาะ มือกันสุก เอาเนี่ย <laughs> เอากระปายเนาะ ดู หันดู ดูพี่น้องดู โอ้โห พันหมดแล้ว นี่แหละในทะเลพี่น้องเอ้ย เวลาทะเลน้ำมันเชี่ยว น้ำมันไม่ดีก็ว่าน้ำบนไหลแรง น้ำล่างนิ่ง มันบรรยากาศ เป็นเราต้องช่วยเนี่ย เราลากอยู่เนี่ย เราชักลากไปอยู่ กำลังลากไปอยู่ อวนมาพันอยู่ทางนี้พี่น้อง เรืออยู่ตรงนี้เนี่ย เรืออยู่ตรงนี้ อวนมันจะพันเข้าหมดแล้วนะ ไม่ติด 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 ติดแค่ไหนอะ เราคาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เออ ไม่ติด ไม่ติดสักกอเดียว ไม่ติดจะเกาะ ไม่มีเกาะไหนติดจะเกาะ ถ่ายก้มหน้าแล้ว ลาด กำลังเอากันอยู่ดู พันกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นู่น พันกันหมดแล้ว พันกันหมดแล้ว เวลาลำบากพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบน เรียนหมดแล้วเนาะ เราช่วยกันอยู่ ก็ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้นะครับ ทำงานก่อน สวัสดีครับ